สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ได้ข่าวว่าเพิ่นมาแล้วเด้ ตลกดังแห่งระดับประเทศ ซุปตาร์ อ้ายคำม่วนเพชรบ้านแพง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ผู้ใดละมา
เจ้าตัว
ว้าย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องคุณ
โอ้บ่ได้พ้อหน้ากันมื้อเดียว
ช่องคุณ
คือจังอุปกรณ์มากมายเพิ่มขึ้นเหรอ
ช่องคุณซอมบี้
ฮะ
อ้ายบ่มาเดี๋ยวนี้เป็นลายต่างแล้ว
เป็นไรต่างไหน
เป็นลายต่างแล้วไปทั่วที่ทั่วแดนจักไปใส่บ่เห็นหน้ากันเลย
ยังวะหมู่
เจ้าว่านนี่แหม
หมู่ว่านนี่
ว่าแต่เห็นนี่หน้านี่ล่ะ
เจ้าบ่อยู่แหมข่อย โอ้จักแล่นไปนั่นไปนี่บ่อยู่เลย
โอ้ยข่อยยังได้ไห้ใส่เนาะ
เจ้
นั่งไห้อยู่หม้องงานอยู่มันจา
อยู่ผู้เดียวแม่นบ่
เขาถามว่าไห้อิหยังว่าซั่นดอกคิดฮอดเสี่ยบี้ซั่นดอก
เออ แหม
ไห้จนโอ้ยกองก้นกองกอยข่อยก็ได้
มื้อวานจนข่อยได้นอนหลับแล้ว
<laughs> คันแข้ว
นอนหลับผู้เดียวแล้ว หาหมู่เว้าหมู่คุยก็บ่มีนอนอยู่
ไผนอนผู้เดียว
ข่อย
จะไปนอนผู้เดียวเฮ็ดหยัง
นอนผู้เดียวนอนข้างรถหม้องบักเงาะปูสาดหลับอยู่ผู้เดียว นอนขดขาขดแข้งอยู่ผู้เดียวแหม
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
โอ้ยก็นอนอยู่ข้างหมู่เจ้านั่นแหละพอหยุดมันขึ้นเวทีแล้วฮู้เมื่อขึ้นมาอีกเที่ยเฮาเฮ้ยช่วงอุ๋งอิ๋งบอสโจกำลังสิออกเอ้า
กูคือนอนผู้เดียววะติ
มันคือนอนผู้เดียววะผู้ใดคือบ่มานอนเป็นหมู่แน่โอ้ยเห็นแต่แม่ติงนั่งอยู่เทิงหัวรถพุ่นน่ะบ่ยอมลงมาคุยพร้อม
ฉันไปนอนต้นนั้นฉันอยากนอนแห้ง
เด้
เออ
ว่าอยู่แม่ติงแปลกไปคือกันว่า
นั่งนอนหน้ารถเลยแหล้วนั่ง
ปกตินี่ถ้าอ้ายคำมอดอยู่นี่เลาสิลงนั่งอยู่จั่งซี้แหละมื้อนั้นบ่พุ่นนั่งอยู่เทิงหัวรถ
มื้อคืนนี้มื้อคืนนี้อยากนอนแห้ง
เฮาก็บ่ เฮาก็หาหมู่คุยเอ้าจะไปคุยกับไผเว้ย
มื้อคืนขึ้นรถพ่อบ่มีแนวทายนอนเลยมื้อคืน
นั่น
พ่ออุ้งหยีก็ออกฉันก็เลยลงไปทายพ่อ
ว่า ว่าแล้ว
ขึ้นรถนอนอีกเลยบัดนี้
เห็นแต่เลาสองเฒ่านั่งอยู่ แต่มื้อนี้เลาชวนข้อยไปนอนอยู่หม้องเลานอนเด้ข้อยบ่ได้ไปเดะ
ไหน
นี่เด้ดารารีสอร์ท
กลับไปอีกบ่
กลับไปนอนตั่วก็ได้เสียเงินแล้วเนาะ
พุ่นละตั้งตีสองตีสาม
เออ เสียเงินแล้วก็ไปนอนตั่วไปนอนนำบ่อ้าย
ได้ล่ะ
ดารารีสอร์ท
โอ้ข่อยนอนบ่หลับดอกข่อยนอนรถข่อยข่อยนอนหลับ
เอาก็นอนรถจอดรถหน้าห้องข้อยก็ได้ตั่วเออต่อสายออกมานอนเทิงรถเจ้าคือเก่าโอ้มีหยังมาฝากน้องฝากนุ่งง้อฮะ
นี่เด้กับข้าว
บ่พี่แหม
อันนี้โอ้ยเสียอีหยังก็เข้ามาวะกินดิล่ะ
ข้อยรู้อยู่ว่าฮะเอาเลามาติ ข้อยรู้อยู่ว่าเจ้าก้อยเนื้อแต่ข้อยบ่กินนำเจ้า
อืม
ข้าไม่กินกับเจ้า
โอ้เพิ่นซื้อมาเนาะ
เจ้าทำกินแต่เจ้า ไม่กินกับข้าโอ้ไปบ่คิดฮอด
พัดลมข้อยเปิดบ่ได้แล
น้องนุ่งบ่คิดฮ้อดเสี่ยวเลยเนาะ
วคันมันว่าอั่น
เมื่อวานเพิ่นโทรหาเสี่ยวเพิ่นบ่เพิ่นโทรหาเสี่ยวเพิ่นบ่ล่ะเพิ่นไปเมื่อวานโทรหาอยู่ติติอืมไปบ่คิดฮอดเสี่ยวคิดฮอด
หลังคาข้อยก็เหี่ยหายแล้ว
อิหยังกะ
หลังคาอั่นบา
เอ้า
หลังคา
เออไปเหี่ยหายไส
มันตกแล้วลมมันแรงหลายเมื่อวานแล่นผ่าฝนเทิงอั่นผูกไอ้นั่นไว้นำล่ะ
เอามันมาตกฮอดลังพุ่นติ
บ่ตก
เอาไปเฮ็ดจั่งใดบาเหียบัดนี้เอ้าพี่น้องบาเหียโดยเจ้าของบ่รู้เรื่อง
รู้อยู่เสียงผู้ลุงเว้งๆไปรถข้างหลังมาเขาหักหลบว่าซั่นเทิงลมเทิงฝน
อื
โอ้ยน้อว่ะ
อ คือจั่งมาจอดลงเก็บบัดนี้
ก็เก็บก็เก็บเอาไปไว้บ้านพู้นพังหมดมันตกลงไปแล้วมันนั่น
อืม มุนอุ้ยปุ้ย
อืม
โอ้คนมีไฟตัวนี้
เหลือแต่ไอ้เหลือแต่เศษมันนี่ล่ะ
คนมีโอ้ตายพี่น้องเอ้ยโอ้
ไปหาซื้อใส่ใหม่อยู่ใดบุ
พันกว่าบาทเอาบ่ข้อยสิพาไปซื้อ
อยู่ไส
รัตนะ
บ้ามันแหม
เออบ้าแครี่เอาไว้ใส่ของ
เจ้ากินข้าวติล่ะ
โอ้ บ่เจ้ากินเนื้อ
นี่น้ำพริกหมูนั่นน่ะ
เออนี่คือ
น้ำพริกกากหมูเนี่ยนี่ก็แหนมหมู
อันนี้ แหนม เอามาเอื้อยเอาให้บ่นี่
บ่อันอันนี้บ่แม่นอันนี้ก็ซื้อมาจากมันจาจักแซ่บบ่แซ่บบ่รู้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยมากินแต่อันนี้เป็นเนื้อข่อยสังเกตได้
เออ
ข่อยบ่เข้าใกล้อันนี้อิหยังนี่
อันไหนอันนี้เนื้อ
อันนี้
อันนี้บ่อันนี้ไก่ไก่ไก่นี่ก็น้ำพริกกากหมูคือกัน
มารถคันนี้บ่อดตายเลยพี่น้องเอ้ยของกินหลาย
โอ้ยข่อยร้อนจักหน่อยข้อยสิอาบน้ำอยู่
ฟ้าแม่รถเขาสิไปเลย
ไปหยังข้อยเอามาไว้แล้วแหม
ไส
ข้อยเอามาไว้
จักกะติก เออสบายใจเนาะบัดนี้นะยิ้มออกนะฮ่าเออนั่งเครียดมาสามมื้อล่ะเพิ่นเข้าหลังบ้านบ่ถูกอีล่ะเข้าบ่ถึงได้เพิ่นออกจากเมลเพิ่นเนาะ
อ้าวสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับโอ้
ป้าดอีเมียตากสิ้นอีกแล้วป้าดโถ่หือพี่น้องเอ้ยดังก่อนคือดีใช่ <laughs> มาช่วงพอสิกินข้าวพอดี
เพิ่นเพิ่นกินแล้ว
อ๋อกินแล้วปะครับ
ครับ
อ๋อนึกว่าสิให้ผม โอ้ย
เอาคนละครึ่ง
พ่อบีนะครับ พ่อเขียนมือเขียนไปกดนั่นไม่ได้
อืม
วันนี้ได้สองร้อย
อืม
วันนี้ได้มาเลยสองร้อย
สองร้อยคะแนน
สองร้อยคะแนนครับ ดีใจดีใจครับ
อืม
ไปสองร้อยคะแนนอีเมลเพิ่นให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
อืม
ครับ ขอหมอดนะครับผมพ่อเป็นไงเดินทางไกลปะครับพ่อ
ไกลอยู่
บ่ไกล
ไกลบ่ไกล
บ่ไกล
โอ้ไกลไกล
จากพุ่นมาพี่ จากพุ่นมาพี่แลนอ้อมมาทางนี้มาเส้นนี้มันบ่ไกล
ไกล
หลวงพ่อแล้ววะ
พ่อยุทธสวัสดีครับ
มันบ่ไกลมึงเจ้าไปอ้อมมาหยัง มึงเจ้าไปอ้อมมาไกลโพด ปกติเขาแล่นเส้นนี้ใกล้ๆมึงเจ้าไปแล่นอ้อมไกล
ไปมาแล้วฝากส่งกับผมหมอดที่เราครับพี่น้อง
น้ำพริก
แม่ผมสั่งสมมุติไปแล้ว
บ่
แต่ว่ายังไม่มีคนตอบเลย
เอาเลย
บอกเพิ่นตอบไปเด้อพินทองเจน้อย
ในในในเพจบ่ในเพจในเพจ
ในเพจครับผมพินทองเจน้อยซื้อเพิ่น
อ่าในเพจ
แม่ผมแท้ๆนี่ล่ะเพิ่น เพิ่นสิสั่งอัน เพิ่นว่าเพิ่นสิสั่งอันเพิ่นบ่ได้สั่งหลายดอกเพิ่นว่าเพิ่นสั่งมากินเห็นลูกกินมันแซ่บเพิ่นว่า
อืม
ผมกลับยโสมาหั่น
โทรถามอยู่เพราะว่า
กินเป็นใจใหญ่เนาะ
เพราะว่าเพจน่ะอีกผู้หนึ่งดูแลอยู่
กดเนาะ
อืม
สกลนครบ่ได้เพจให้เพิ่นดูแลให้ เป็นแอดมินให้ โทรไปถามก่อน
ที่ว่ากับว่าเมียผู้หนึ่งอยู่ทั้งพุ่นเบิ่งให้
อืมถ้าพี่ก็
เมียทางพึง ผู้หนึ่งก็เป็นผู้เฮ็ด
เพิ่นดูแลเพจให้เป็นแอดมินให้
โอ้แซ่บหลาย เอากด ซอยกันทำมาหากินตัวเฮา
โอ้ย นั่น
อืมหาผมไอ้ติดเหลืองมาแล้วจิบนี่
ของตกจังได๋จะว่าโอ้ยหี บ่เขาถึงของกลุ่มน้อย
มี คนสุ่มสั่งส้มหมูส้มเนื้อบ้างไหมในเพจ
ปิ่นทองเจน้อย
เช็คให้หน่อย
ชื่อปิ่นทองเจ๊น้อย
อะไรนะ
ปิ่นทองเจ๊น้อย
อืม
ปิ่นทอง
พ่อพันธุ์ อืม
ปิ่นทอง
พินพินพินทอง
วันนี้ผมจะลาไปบวชแล้ว
ครับ
ชื่อปิ่นทอง
อืม
โอ้ขอบคุณครับ
มีจักซองครับผม
สองป่าป่า
อืม
โอ้ยผมตื่มเบิก
จะลาไปบวชก็ไม่บอก
แล้วก็จะซอยก็ใส่ซอยกันเลยอันนี้ ไปทีมงานสิบวชก็อันนี้ละ
กดแล้วหมักพระพวกที่ที่เขาพระเหลืองตัว
ครับผมครับ ครับผม
ไปกด
ซอยกันครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีทุนทรัพย์เด้
อืม
เพิ่นได้เป็นค่าน้ำส้มน้ำเสียว
พ่อป่ะ
ครับผม
โอ้สมปุโชด นั่งไปนำตลอดตัวเนี่ย
อืม เอามาไว้ตลอดเลย ครูบาอาจารย์
ฮะ
ครูบาอาจารย์
เออ ภาษาศรีเกตครูบาอาจารย์ แต่ภาษาทางอื่นเขาครูบาอาจารย์ ไม่ครับไม่ครับ
โอ้ยฮ้อนแฮง
คนเบิ่งเท่าใดยังว่าบ่มี
หาคอนเทนต์ดีๆให้ข่อยถ่ายนะผมบ่พันกว่าคนหนึ่ง มันเริ่มมาถ่ายใหม่เนาะมันหายไปสาม
เอาพี่น้องพาไปเบิ่งคลิปอังเป้านะอังเป้าสิขึ้นแล้ว
บ่แม่นครับ
คนเบิ่งเท่าใดเดี๋ยวนี้ลูก
พันแปด
มาแล้วครับขึ้นนี่พอกัน ก็ไอ้คำมอดคำมวลเพชรบันแพงครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ปกติข่อยถ่ายอ้ายข่อยนี่ สิบนาทีกับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ